อยากให้อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับตัว IC กับ IP อะค่ะสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ก็คือถ้าเป็น IC กับ IP เนี่ยครับคือใบอนุญาตใบอนุญาตภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า license ต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องก่อน เราถึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่นั้นได้ เช่น IC เนี่ยจะเป็นใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากทางกลตก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เราไม่สามารถที่จะไปแนะนำให้นักลงทุนหรือว่าบุคคลทั่วๆไปเนี่ยครับเขาลงทุนในตราสารต่างๆ ในหลักทรัพย์ต่างๆ อันนี้ครับคือ IC แต่ถ้าเป็น IP ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์บอกว่าใครก็ตามถ้าจะไปวางแผนการลงทุนโดยเฉพาะเจาะจง ให้ใครเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ มีการออกแบบพอร์ตการลงทุน ก็คือมีการกำหนดสัดส่วนอย่างชัดเจนว่าจะลงทุนในตราสารแต่ละประเภทในสัดส่วนเท่าไหร่ ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะใบอนุญาตตัวนี้ครับเขาเรียกว่าผู้วางแผนการลงทุน เราเรียกว่าเป็น IP ถ้าผมไม่ได้รับอนุญาตให้เป็น IC อยู่ๆผมไปชวนใครต่อใครมาบอกเอ้ยสนใจจะลงทุนหุ้น สนใจจะซื้อกองทุนนู้นนี้นั้นไหมทำไม่ได้นะครับถ้าทำปุ๊บกลตสามารถแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดผมได้ ถ้าผมไม่ได้เป็น IP อยู่ๆผมก็ไปถามใครต่อใครว่าเอ๊ะคุณมีเป้าหมายอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะออกแบบพอร์ตการลงทุนทำ asset allocation เดี๋ยวเราจะจัดสรรเงินลงทุนใน asset class ต่างๆให้คุณนะเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมาย ถ้าผมไม่ได้เป็น IP กลตรู้เขาก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดผมได้ นี่คือคำว่าใบอนุญาต
อาจารย์คะ ถ้าคนที่อยากได้ IC จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
สำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็น IC Plain นะครับไปสอบข้อสอบฉบับหนึ่งเราเรียกว่าข้อสอบ พี หนึ่ง กับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าสอบผ่านเนี่ยครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Plain ได้ หลังจากขึ้นทะเบียนเป็น IC Plain แล้วเนี่ยครับถ้าไปสอบข้อสอบเพิ่มจะมีอยู่ สอง ข้อสอบด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง ก็จะมีในเรื่องของตราสารหนี้แล้วก็กองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงและหรือมีความซับซ้อน ถ้ามี IC Plain แล้วแล้วไปสอบผ่านข้อสอบในส่วนนี้ครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภท สอง ได้ เช่นเดียวกันครับ ใครก็ตามสอบผ่าน IC Plain แล้วไปสอบข้อสอบที่เป็นตราสารที่ซับซ้อนในส่วนของสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เขาก็สามารถไปขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภท สาม กับทางกลตได้ แต่ถ้าใครก็ตามที่สอบ IC Plain แล้วก็ Complex ในส่วนของกองทุนรวมและตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงและหรือมีความซับซ้อนครบข้อสอบทั้ง สาม ฉบับเนี่ยครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภทที่ หนึ่ง กับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อาจารย์คะ ถ้าคนที่อยากได้ IP เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
พอได้ IC Complex ประเภทที่ หนึ่ง ไปอบรม CFP ชุดวิชาที่ หนึ่ง ไปสอบข้อสอบฉบับที่ หนึ่ง ให้ผ่าน แล้วก็ไปสอบข้อสอบ CFP ชุดวิชาที่ สอง ที่เป็นหลักสูตรเดิมเนี่ยครับ ถ้ามีผลการทดสอบ ห้า ผลการทดสอบนี้ ก็คือ สาม ผลการทดสอบกับอีก สอง ผลการทดสอบของ CFP Paper ที่ หนึ่ง กับ Paper ที่ สอง ที่เป็นหลักสูตรเดิม ก็ติดต่อกับทางกลตได้อีกเช่นกันครับ ขอขึ้นทะเบียนเป็น IP Investment Planner